ครับผมสวัสดีครับเมื่อนี้ทีมงานสร้างนพเข้ามาติดตั้งที่ยกมันอเนกประสงค์เนาะตอนนี้เขากำลังทดสอบระบบปลดครับ นี่ครับเขากำลังทดสอบระบบปลดโดยให้เจ้าของรถเพิ่นทดสอบครับ วันนี้มาติดตั้งอยู่ กำแพงเพชรครับสร้างนบกาฬสินธุ์เดินทางมาไกลครับวันนี้มาติดตั้งอยู่กำแพงเพชร ให้ เพิ่นทดสอบซะเกินครับ เจ้าของเพื่อนทดสอบเอาลองยกขึ้นครับยกขึ้น ยกขึ้น ดึงมาหาเจ้าของครับ ครับ นี่ล่ะ เมื่อนี้เพิ่นสั่งเป็นสีน้ำเงินครับ สั่งพิเศษเป็นสีน้ำเงิน ก็ตามสไตล์ครับ รูปแบบ สวยๆครับ นะครับสูง ความสูงครับ หลังคาผมครับ นะครับเหล็กกับเฮาก็ใส่เหล็กล่างสามทั้งหมดครับเหล็กล่างสามตัวนี้เหล็กล่างสาม ตัวนี้ก็เป็นเหล็กล่างสามครับ ตัวนี้เป็นล่างสี่ ครับล่างสี่งานบ้านละเก็บสีเนาะครับนี่ นะครับ ตัวนี้คือการวางเพจวางระบบของเฮา ครับเป็นได้นะ ในการเนาะ ครับครับ นี่ครับการันตีจากเจ้าของเพิ่นครับ เอาสิลองเบิ่งอีกจักเทีย
ไหนต้องโยมไปทีมคุณ เอาไปทีมคุณครับคุณ
เอาไปไหว้บาทดิ
เอาไปทีมก็ เอา
ครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สีน้ำเงินเนาะกระบอกสีเหลืองครับ จัดให้ไป ของสร้างนบ ครับระบบ control มือจับใส่อันนี้ให้ครับ ไทเท่อย่างดี หัวเกียร์ไทเท่ ครับ ครับ หน้าเราล่อง ใส่ล่องนี่เบิ้งค่อยๆเล่นเบิ้งครับมันจะได้รู้ ไปเข่าคือเก่าเหรอครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับเบิ้งให้เบิ้งของช่างนพ ตัวนี้ก็เปิดปิดได้ครับ นี่ครับ กระจังนาเปิดได้ครับ กระจังนาเขาเปิดทำความสะอาดได้ ไป เป็นรูปแบบของช่างนพเนาะพี่น้องรถมา ทางไอ้ กำแพงเพชรครับเดินทางมา500-600 กิโลครับมาหอด ขึ้นขาเบิ้งกันนะ <laughs> ครับ ครับผู้ใดสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเดี๋ยวช่างนพสิขึ้นเบอร์ ไว้ท้ายคลิป ครับสวัสดีครับ